ค่ะ อันนี้เขาก็จะร่วมกันทำนะคะ ช่วงตรุษจีนนะคะ อันนี้คือวัดท่าพระนะคะ เขตบางกอกใหญ่ วันนี้เขาก็เริ่มจัดงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีงานบวชด้วย ที่นี่มีความโดดเด่นคือ มีหลวงพ่อเกษรนะคะ คนที่มาเนี่ยก็จะมากราบไหว้ตรงนี้ก่อน ก็จะมีหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อเกษรและหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นพระพี่น้องกันนะคะ หลวงพ่อเกษรนะคะ แห่งวัดท่าพระนะคะ เขตบางกอกใหญ่ค่ะ วันนี้เราพาท่านมาสักการะนะคะ ซึ่งเป็นพระเก่าแก่นะคะ สร้างก็อยู่ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยานะคะ ขึ้นเป็นวิสุงคามสีมาเนี่ยในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่นะคะ ก็จะมีคนมาสักการะอยู่เสมอๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาให้ท่านไปดูวิหารเก่านะคะ ที่ท่านอยู่ที่นี่นะคะ ข้างบนนี้เขาก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเกษรนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเรียกว่าหลวงพ่อทิพย์เกษรนะคะ เขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพี่น้องกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อโสธรนะคะ อันนี้เป็นอิฐเก่านะคะ ที่เขายังดำรงไว้เป็นวิหารเก่าที่หลวงพ่อเกษรได้ประทับอยู่ที่นี่นะคะ ท่านได้ประดิษฐานอยู่ในวิหารเก่าแล้วเขาก็มาบูรณะนะคะ โดยใช้แท่งเหล็กนี่นะคะดามเอาไว้ นี่นะคะ หินใหญ่โตมากค่ะ เป็นหิน เป็นเหมือนอิฐมอน อิฐมอนก้อนใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัตินะคะ เป็นประวัติโดยย่อของวัดท่าพระนะคะ ซึ่งยาวมาก ซึ่งก็จะถ่ายให้ดูแล้วก็ไปอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ชมต่อนะคะ อันนี้เป็นบานหน้าต่างเก่านะคะ เป็นอิฐนะคะ ข้างหลังก็ข้างใน ด้านหน้าต่างก็จะเป็น ที่ประทับของ หลวงพ่อเกษรนะคะ อันนี้เป็นอิฐเก่านะคะ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มี จิตรกรรมฝาผนังนะคะ เขียนความเป็นมาการสร้างการเจอหลวงพ่อเกษรได้อย่างไรที่มาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากจะมาเที่ยวมาชมและมากราบไหว้ท่านเนี่ย ซึ่งท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่เขตบางกอกใหญ่นะคะ จรัญสนิทวงศ์ซอยสองนะคะ มารับรองไม่หลงนะคะ ท่านเป็นพระที่ค่อนข้างโดดเด่น และคนเขตบางกอกใหญ่เนี่ยจะมีความ นับถือเคารพนับถือท่านมาก และท่านโด่งดังมากในเขตบางกอกใหญ่นะคะ ที่ว่าจะไม่มีใครรู้จักนี่ ไม่มีนะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติ นะคะ การที่ได้หลวงพ่อมายังไงนะคะ นะคะ ก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ได้ยินได้จากเสียงเซียมซีนะคะ เสียงเซียมซี เครื่องอธิษฐานนะคะ ตรงนี้ก็ จะมีหลักจารึกนะคะ ผู้บริจาคที่สร้างนะคะ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ น่าสนใจมากนะคะ เนี่ยค่ะ อิฐก้อนใหญ่ๆ บางอันก็จะแตกหล่นลงมานะคะ แตกหล่นลงมา อันนี้ก็เป็นน้ำมนต์นะคะ เป็นน้ำมนต์ แล้วแต่ใครจะ หยิบไปแล้วก็ให้ปัจจัยแก่วัดนะคะ วัดก็จะเอาปัจจัยเนี่ย ไปบูรณะวัดอีกทีนะคะ อันนี้ก็ได้เป็นมุม ของ วิหารเก่าของหลวงพ่อ เกษรนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากให้มากันนะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็มีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ประตูบานสวยค่ะ เหล่าเทวดานะคะ วิหารหลวงพ่อเกษรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายข้างในกันค่ะ โทษนะคะ อันนี้คือหลวงพ่อเกษรนะคะ แห่งวัดท่าพระนะคะ เขตบางกอกใหญ่ค่ะ ซึ่งอยู่นั่งอยู่ในท่าปางมารวิชัยนะคะ สร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ ค่ะ ที่นี่เขาก็มีทำบุญนะคะ ใส่บาตรหลวงพ่อเกษรนะคะ ร่วมบูรณะอุโบสถวัดท่าพระนะคะ เตรียมสถานที่ไว้จัดพิธียกช่อฟ้าด้วยนะคะ ถ้าใครมาเนี่ยมาไหว้พระที่นี่นะคะ มาโดยสะดวกด้วยนะคะ เป็นพระเก่าแก่และพระศักดิ์สิทธิ์ของเขตบางกอกใหญ่นะคะ หลวงพ่อเกษรค่ะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ ซึ่งได้ยกเป็นวัดแล้วนะคะ ก็ยกเป็นวิสุงคามสีมาก็ในวันที่ สิบสาม สิงหา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ หลวงพ่อเกษรค่ะ สวยงามมากค่ะ นั่งอยู่ในท่าปางมารวิชัยนะคะ องค์กลาง ถ้าใครมีโอกาสก็เชิญนะคะ หลวงพ่อเกษรแห่งวัดท่าพระค่ะ ค่ะ วัดท่าพระนะคะ ที่เราอยู่นี่คือวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่ เรามาไหว้หลวงพ่อเกษรหรือหลวงพ่อทิพย์เกษรนะคะ เราก็ทำบุญก็จะมาทำสังฆทานได้นะคะ หรือไม่ก็มาซื้อทองถวายเพื่อหล่อพระ แล้วก็ทำบุญโลงศพนะคะ แล้วก็ผ้าขาวนะคะ นี่เราก็ทำบุญผ้าขาวไปแล้วนะคะ เมื่อเราเขียนชื่อนามสกุลปัจจัยใส่ตู้นะคะ แล้วก็ไปใส่ไว้ในโลงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พี่เขาคอยบอกว่าทำอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีงานตรุษจีนนะคะ อันนี้เขาเริ่มจัดงานตรุษจีนกันแล้ว ก็จะมีพี่ผู้หญิงเขาคอยแนะนำนะ ถ้าเข้ามาทำบุญได้หลายที่เลย ถ้าอยากเข้ามานะคะ ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบริเวณวัดแล้วก็จะมีหลวงพี่นะคะ เป็นพระนั่งอยู่ที่นี่ เราถ้าใครอยากมาก็เชิญนะคะ มากราบหลวงพ่อเกษรแห่งวัดท่าพระนะคะ จรัญซอยสองค่ะ เขตบางกอกใหญ่นะคะ วัดท่านสวยมากนะคะ วัดท่าพระนะคะ เขตบางกอกใหญ่ มาไหว้หลวงพ่อเกษรนะคะ อันนี้คือ วิหารของหลวงพ่อเกษรนะคะ ตรงนี้เราก็ทำบุญแล้ว ไหว้ท่านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลากลับแล้วนะคะ คือมีความสวยงามมากนะคะ มีคนมากราบไหว้ท่านเนี่ยไม่ขาดสายนะคะ หลวงพ่อเกษรเขตบางกอกใหญ่นะคะ จรัญซอยสองค่ะ นี่ก็เป็นศาลาเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่นี่ก็ยังมีคนนับถือจีนอยู่นะคะ ที่วัดท่าพระค่ะ อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงเต่านะคะ แต่เขาไม่อนุญาตให้เต่ามาปล่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเต่าค่อนข้างเยอะค่ะ ที่เห็นอยู่นั่นนะคะ เห็นไหมคะ ที่นี่เต่าเยอะ เนี่ยค่ะ เห็นหัวโผล่ๆไหมคะ นั่นคือเต่าค่ะ เขาว่ายน้ำกันอยู่นะคะ ก็จะตอนเย็นๆ เดี๋ยวก็จะมีพระนะคะ เอาอาหารมาโปรยให้ น้องมาลอยคอนะคะ เขานึกว่าเราเป็นพระที่จะเอาอาหารมาให้นะคะ มากันเต็มเลย พระท่านยังไม่ได้เอาอาหารมาให้นะคะ ตัวใหญ่มาก ลอยคอกันเต็มเลยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเต่าวัดท่าพระนะคะ วันนี้เรามากราบ หลวงพ่อเกษรค่ะ อันนี้เขาก็เปลี่ยนน้ำให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดูเต่าเนี่ยมาลอยคอ เห็นไหมคะ เขาก็นึกว่าเรา เป็นพระจะมาให้อาหารนะคะ เต็มเลย ลอยคอเขาขึ้นมาเล่นน้ำกันนะคะ อันนี้ตัวหนึ่ง นะคะ ตัวหนึ่งนี่ โบสถ์วัดท่าพระนะคะ เมื่อกี้เราไปชมวิหารหลวงพ่อเกษรมาแล้ว อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์ของวัดท่าพระค่ะ